ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เห็นธรรมถึงเห็นทางสว่าง สำหรับหัวข้อในวันนี้เป็นประสบการณ์จริงจากครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีปัญหาที่รุมเร้า แต่ชีวิตสามารถพลิกผันได้ด้วยการสวดมนต์และปฏิบัติธรรม เรื่องราวของข้าพเจ้าเหมือนฝันร้ายที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เป็นฝันร้ายที่ยาวนานที่สุด และมันได้ซึมซับฝังลึกลงไปในใจของข้าพเจ้า เป็นเวลานานโดยไม่รู้ตัว ข้าพเจ้ามีพี่น้องสามคน พี่ชายสองคน ข้าพเจ้าเป็นคนสุดท้อง ครอบครัวของเรามีฐานะปานกลาง คุณพ่อเป็นข้าราชการ มีตำแหน่งเป็นผู้บริหาร ส่วนคุณแม่นั้นเป็นแม่บ้าน จะด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ คุณพ่อกับคุณแม่ทะเลาะกันแทบจะทุกวัน และจะรุนแรงมาก หากวันไหนคุณพ่อดื่มเหล้ากลับมา คุณพ่อจะมีคนรู้จักเยอะ เวลามีงาน ชาวบ้านต้องเชิญไปเป็นเกียรติ คุณแม่ก็ต้องไปด้วย ต่างคนก็ต่างดื่ม พอกลับถึงบ้านก็มาพูดกันในเรื่องงาน แล้วก็ตำหนิกันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกตอนนั้น อายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ข้าพเจ้าตกใจทุกครั้ง กลัวและอายชาวบ้านเป็นที่สุด พอดังขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มมีเสียงตบตี เตะประตู เสียงวิ่ง เสียงร้องให้คนช่วย กระชากลากถู มันติดตาข้าพเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้ บางครั้งคุณแม่ก็หนีออกจากบ้าน เพราะไม่อยากทะเลาะด้วย เดินหนีเข้าไปสวนหลังบ้านตอนกลางคืนมืดๆ หลบตามขอนไม้ คุณแม่เคยเล่าให้ฟังว่า คืนวันหนึ่ง พอทะเลาะกัน แม่ก็เดินออกจากบ้านไปเรื่อยๆ แล้วไปนอนอยู่ในป่าช้าที่วัด ไปหาพี่ชาย ลูกชายคนกลางเผาที่วัดนั้น ผีไม่มีหรอก แม่ไปนอนป่าช้ามา ไม่เห็นมาหลอกเลย แม่เพิ่งมาเล่าให้ฟังเร็วๆนี้เอง ปกติท่านจะไม่ชอบเล่าอะไรที่ทำให้ลูกไม่สบายใจ แต่เกริ่นเรื่องกันเรื่องผีก็เลยเล่าออกมา รู้สึกสงสารท่านมาก ข้าพเจ้าจะรักคุณพ่อและคุณแม่มาก แม้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่จะทะเลาะกันบ่อย แต่ท่านทั้งสองคนไม่เคยทำร้ายลูก หรือด่าแบบหยาบคายไม่มีเลย เหตุการณ์ร้ายแรงที่สุดสำหรับชีวิตในตอนนั้นก็เกิดขึ้น คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง แม่โดนทำร้ายร่างกาย บอบช้ำเขียวช้ำไปทั้งหน้าและตามร่างกาย คุณแม่จึงหนีไปอยู่กับคุณน้า วันนั้นก็อยู่บ้านกันสองคนกับพี่ชาย แต่พี่ชายไม่ออกจากห้องเลย คุณพ่อกลับมาบ้านตอนเช้า เช้าวันนั้นพอทานข้าวเรียบร้อย ก็เหลือบไปมองห้องพี่ชายข้างบนบ้าน หน้าต่างเป็นกระจก มองเห็นเชือกตึงๆ เหมือนจะแขวนอะไรอยู่ในห้อง ก็เลยเอาเก้าอี้ไปปีนดู เห็นภาพพี่ชาย แขวนคอตายอยู่ในห้อง จึงร้องตะโกนเรียกคุณพ่อ ตอนนั้นคุณพ่อกำลังจะออกไปทำงาน คุณพ่อรีบวิ่งเอามีดมางัดห้อง แล้วก็ร้องไห้โฮ วิ่งเข้าไปกอดศพพี่ชายที่ขึ้นอืด ร่ำไห้ปานจะขาดใจ ข้าพเจ้าเพิ่งจะเคยเห็นคุณพ่อแสดงความรักต่อพี่ชายเป็นครั้งแรก สภาพคุณแม่ที่มาดูศพลูกก็ต้องมีคนหิ้วปีกทั้งสองข้าง เป็นภาพที่หดหู่สะท้อนใจมาก พอมาเจอหน้าคุณพ่อ คุณพ่อก็โทษคุณแม่เป็นเหตุที่ทำให้ลูกต้องตาย ต่างคนต่างโทษกัน ทะเลาะกันทั้งน้ำตา ภาพเหตุการณ์ในวันนั้น ข้าพเจ้าได้ทราบถึงความรักที่คุณพ่อคุณแม่มีให้ลูก แม้ปกติอาจจะไม่ค่อยได้พูดหรือสนใจ แต่เมื่อสูญเสียลูกท่านทั้งสองก็ร้องไห้ใจจะขาด เหมือนจะตายตามลูกไปเลยทีเดียว ข้าพเจ้านึกได้ทันทีว่าต่อไปนี้จะไม่ฆ่าตัวตายเด็ดขาด แม้แต่คิดก็ตาม เหตุการณ์วันนั้นทำให้ข้าพเจ้าไม่กล้าที่จะทำร้ายตัวเอง ตั้งใจเรียน กลัวว่าท่านจะเสียใจมาก แต่เป็นการกดดันตัวเอง เครียดกับตัวเอง จนติดเป็นนิสัย พอพี่ชายคนกลางเสียชีวิต คุณพ่อก็หันมาสนใจข้าพเจ้ามากขึ้น ทำห้องนอนให้ใหม่ ติดฝ้าเพดานใหม่ ไม่ให้มีช่องทางที่จะแขวนคอฆ่าตัวตายได้เลย พอจบม.สาม คุณพ่อส่งให้ไปเรียนที่ต่างจังหวัด อยู่กับเพื่อนของพ่อเอง แต่สภาพครอบครัวของข้าพเจ้าก็ยังเหมือนเดิม แต่ก่อนจะมีคุณพ่อกับคุณแม่ทะเลาะกัน แต่ช่วงหลังมีพี่ชายคนโตเข้าไปร่วมอีกคนหนึ่ง คุณพ่อจะว่าคุณแม่ตามใจพี่ชายเกินไป ให้เงินใช้เยอะไป ในช่วงนั้นข้าพเจ้าคิดว่าคุณแม่เสียใจมาก และอยากแก้ตัวใหม่ ท่านจะให้ทุกอย่างที่ลูกต้องการ จนบางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าตามใจพี่ชายมากเกินไป เมื่อคุณพ่อเข้ามาทำร้ายคุณแม่ พี่ชายก็จะช่วยคุณแม่และเข้าทำร้ายคุณพ่อ โกรธคุณพ่อ คุณพ่อได้รับบาดเจ็บหลายครั้ง มีครั้งหนึ่งกระดูกหัวเข่าแตก ต้องเข้าเฝือกเป็นเดือนๆ ช่วงนั้นพี่ชายก็เงียบอยู่แต่ในห้องนอน ไม่กล้าเดินไปซื้อของที่ร้านค้า ไม่กล้าไปในที่ที่คนเยอะ เสพยาเสพติด ทำร้ายจิตใจคุณแม่หลายครั้ง ครอบครัวเรามีสภาพชีวิตอยู่แบบนี้หลายปี เหตุการณ์ที่ทำให้ข้าพเจ้าเกิดปัญหาขึ้น เมื่อมีความรักในวัยเรียน เขาเป็นเพื่อนของข้าพเจ้าเอง เขาเป็นคนร่าเริง หัวเราะเก่ง เรียนเก่ง พูดจาตลก ซึ่งมันทำให้ชีวิตของข้าพเจ้าดูสดชื่น แจ่มใสมากขึ้น คิดว่าเขาคงมองว่าข้าพเจ้าเป็นคนเรียบร้อย พูดจาดี มีเมตตา ข้าพเจ้าเองก็คิดว่าตัวเองเป็นแบบนี้แต่เวลาที่โมโหหรือโกรธ ข้าพเจ้าจะเป็นคนรุนแรง เอาแต่ใจตัวเอง โมโหร้าย ระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ มันตรงกันข้ามกับที่เขารู้จักเราหมดเลย ก็เลยเป็นนิยายรักแสนเศร้าไป นิสัยโมโหร้าย ข้าพเจ้าไม่เคยรู้ตัวมาก่อน ต้องการที่จะให้คนอื่นเข้าใจตัวเองฝ่ายเดียว เขาบอกเลิกเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นฐานความคิดของข้าพเจ้าในเรื่องความรัก ข้าพเจ้าจะไม่ยอมเอาความรู้สึกตัวเองไปผูกพันกับใคร จนเกิดความรักเด็ดขาด มันทรมานมากหากรักนั้นไม่สมหวัง นี่เป็นความทุกข์รูปแบบใหม่ที่ข้าพเจ้าสะสมไว้ในจิตตัวเอง เกิดเหตุการณ์วิกฤตอีกครั้งเมื่อข้าพเจ้าเรียนจบ คุณพ่อแยกทางกับคุณแม่คุณพ่อลาออกจากราชการไปสร้างครอบครัวใหม่กับผู้หญิงคนใหม่ คุณแม่กับพี่ชายอยู่บ้านไม่มีรายได้ ไม่มีอาชีพ พี่ชายก็อยู่แต่ในห้อง บางครั้งก็บังคับให้คุณแม่ไปหยิบยืมเงินมาให้ คุณแม่ดื่มเหล้าเกือบทุกวัน เคยดื่มติดต่อกัน แปดถึงสิบ วัน โดยที่ไม่ทานข้าวเลย ข้าพเจ้าส่งเงินให้คุณแม่ บางครั้งพี่ชายก็แอบไปเบิกเงินก่อนพี่ชายเกเรมาก ข้าพเจ้ามีความทุกข์มากและไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย ดูเหมือนปัญหามันเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆ งานตัวเองก็เริ่มมีปัญหา ทำงานผิดพลาด เกิดความเครียดในที่ทำงาน จนต้องหางานใหม่ ช่วงที่ว่างระหว่างรองาน ข้าพเจ้าเริ่มสนใจศึกษาธรรมะมาตลอด เราคิดว่าเรารู้ดี รู้ชั่ว แต่พอเกิดปัญหาเราเอาธรรมะมาใช้ไม่เป็นเลย แต่ก็เริ่มสนใจมากขึ้น ชอบฟังเทปธรรมะ ซื้อหนังสือธรรมะเยอะแยะ ฟังก็มาก อ่านก็มาก แต่ปัญหามันก็แก้ไม่ได้สักที และความทุกข์ก็ประเดประดังรุมเร้าเข้ามา จนวันหนึ่งมีเหตุให้ต้องพาคุณแม่ไปอยู่ด้วยกันเพราะไม่อยากให้คุณแม่ดื่มเหล้าอีกทั้งคุณพ่อก็พาผู้หญิงคนใหม่ไปอยู่บ้านด้วยมีบุตรด้วยกันแล้ว ข้าพเจ้าตัดสินใจพาคุณแม่มาอยู่ที่กรุงเทพถึงแม้ว่าจะมีความกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายสุขภาพของคุณแม่แต่ช่วงนั้นได้อ่านหนังสือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมและติดมากซึ่งเนื้อหาในหนังสือมีทั้งความรู้เรื่องพระพุทธศาสนาความบันเทิงและวิธีปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวัน ข้าพเจ้าเคยไปที่วัดอัมพวันมาแล้วสามครั้งแต่ไม่เคยกลับไปทำที่บ้านเลยแต่เหตุการณ์วิกฤตครั้งนี้เป็นกังวลเรื่องแม่มากเริ่มหยิบหนังสือสวดมนต์ของหลวงพ่อจรัญมาสวดมนต์ทุกคืนสวดอิติปิโส พาหุงมหากาแล้วต่อด้วยอิติปิโสหนึ่งห้องเท่าอายุบวกหนึ่งสวดทุกๆคืนแล้วก็อธิษฐานจิตเสมอว่าขอให้ลูกมีทางออกขอให้คุณแม่อยู่ได้ขอให้คุณแม่มีงานทำและในที่สุดคุณแม่ก็ได้งานคุณแม่มีความสุขในการทำงานทำให้รู้สึกศรัทธาในพระเดชพระคุณของหลวงพ่อเพราะคำสอนที่สอนว่าพ่อแม่มีปัญหาแก้ที่ลูกลูกมีปัญหาแก้ที่พ่อแม่ให้ฝ่ายที่จะแก้สวดมนต์เป็นประจำหรือปฏิบัติกรรมฐานเป็นประจำแล้วแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรฟังดูแทบจะไม่น่าเชื่อแต่ข้าพเจ้าเชื่อเพราะประจักษ์แก่ตัวเองแล้ว คุณแม่กับข้าพเจ้าสวดมนต์ทุกคืนข้าพเจ้าได้เริ่มสวดตอนเช้าโดยเพิ่มอาราธนาศีลห้าด้วยแล้วก็สวดพาหุงมหากาทำอย่างนี้ก่อนนอนทุกคืนทุกเช้าจนในที่สุดข้าพเจ้าไม่ต้องดูหนังสือสวดมนต์แปลกใจตัวเองที่สามารถสวดบทพาหุงมหากาได้ทั้งทั้งที่แต่ก่อนจะความจำไม่ดีสมาธิสั้นขี้หลงขี้ลืมแต่พอตั้งใจจะจำบทสวดพาหุงมหากาวันเดียวก็สามารถจำได้เลยและมีความจำดีขึ้นมากสามารถจำเบอร์โทรศัพท์หน่วยงานที่เคยติดต่องานได้เกือบหมดแค่นึกก็จำได้ไม่ต้องเปิดสมุดโทรศัพท์บ่อยๆทำงานเร็วขึ้นและถ้าจะตั้งใจจำอะไรจะจำได้เลยและจะติดตาตัวเองสามารถนึกออกแปลกใจมาก ห้องนอนที่พักสะอาดทานข้าวเสร็จจะต้องล้างเลยเราไม่นึกขี้เกียจเหมือนแต่ก่อนมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองศรัทธาตัวเองมากขึ้น คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นจริงทุกประการ สวดมนต์ทำกรรมฐาน ทำให้เรียนหนังสือเก่ง ทำให้มีความจำดี คนทำกรรมฐานได้ จะขยันไม่พัก จะไม่เดียว ที่กินสะอาด ที่ถ่ายสะอาด แต่ก่อนจะอยู่ทำงานดึกทุกวัน ทำงานยังไม่เสร็จ บางวันอยู่ที่ทำงานถึงสี่ทุ่ม แต่ปัจจุบันกลับตรงเวลาทุกวัน บางทีงานเสร็จก่อนเวลา ต้องเข้าไปเสวนาธรรมที่เว็บหลวงพ่อจรัญทุกวัน ความศรัทธาต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเริ่มมีมากขึ้น ซื้อหนังสือและเทปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาฟังเกือบจะครบทุกเล่ม ทุกม้วน เยอะมาก และจะตั้งใจอ่านทุกตัวอักษรเลยก็ว่าได้ และได้เริ่มปฏิบัติเดินจงกรมและนั่งสมาธิ ก่อนนอนและตอนเช้าทุกวัน โดยเดินหนึ่งชั่วโมง นั่งหนึ่งชั่วโมง แล้วก็สวดมนต์ตามปกติ ซาบซึ้งกับแนวทางการปฏิบัติของพระพุทธเจ้ามาก บางครั้งนั่งนึกน้ำตาไหล พระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้มีความเมตตา คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อช่างประเสริฐ ทำให้โลกได้เห็นความจริงของชีวิต ให้โลกได้สัมผัสกับความสุขที่ไม่เคยได้จากที่ไหนเลย จากประสบการณ์ของตัวเองอยากยืนยันด้วยชีวิตที่มีอยู่ การปฏิบัติธรรมสามารถสร้างความสันติสุข สงบร่มเย็นให้กับชีวิตของเราได้ ท่านปฏิบัติตามแนวทางของพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้จริง สวดมนต์ให้จริง ทำทุกๆวัน สวดมนต์ไม่ได้ก็อ่านตามหนังสือไปเรื่อยๆ ให้คล่องในอักขระ และพอตั้งใจจะจำ จะจำได้ง่าย พอสวดทุกวันทุกวัน จิตจะเริ่มมีสมาธิ สติ มีความจำดี เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองในทางที่ดีขึ้น เริ่มศรัทธาในการปฏิบัติ ในคำสอน พอศรัทธาลึกซึ้งก็จะมีความเพียรในการปฏิบัติ เพียรมาก รู้มาก เข้าใจมาก ก็จะเพียรไปเรื่อยๆ ทำให้เราพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ จากประสบการณ์ของข้าพเจ้า จะปฏิบัติธรรมให้เจริญในธรรม เราต้องมีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่โทษใคร ไม่เคยโกรธคุณพ่อ รักท่านมาก ความไม่เข้าใจกัน ระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่ ปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้น เป็นกรรมที่เราได้กระทำร่วมกันมา ทุกคนต้องชดใช้กรรมตามที่ตัวเองได้กระทำไว้ อย่าเอามาเป็นทุกข์ ถูกต้องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนทุกอย่าง พ่อแม่ทะเลาะกัน เราเป็นลูกอย่าไปเข้าข้างไหน ว่าท่านไม่ดี เป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆ ปัจจุบันคุณแม่มีสภาพจิตใจดีขึ้นมาก สวดมนต์ทุกวัน ปฏิบัติธรรมทุกวัน พี่ชายหลังจากบวชได้หนึ่งพรรษา ก็ลาสิกขา แล้วก็แต่งงาน มีอาชีพการงาน ช่วยเหลือครอบครัวตัวเอง เลิกดื่มเหล้าได้ คุณพ่อยังใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาใหม่ ข้าพเจ้าและครอบครัวได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พี่ชายที่วัดอัมพวัน โอกาสนั้นคุณพ่อก็ได้เข้ากรรมฐานที่วัดเจ็ดวัน ซึ่งวันนั้นเป็นเรื่องที่แปลกที่ครูบาอาจารย์ที่สอนกรรมฐาน ท่านพูดถึงเรื่องการทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้คนที่ฆ่าตัวตาย ซึ่งทำให้คุณพ่ออยากปฏิบัติกรรมฐานมากขึ้น พอกลับจากวัดคุณพ่อท่านศรัทธาหลวงพ่อมาก และเลิกดื่มเหล้าเบียร์อย่างเด็ดขาด ท่านสามารถนอนหลับได้โดยไม่ต้องพึ่งของมึนเมา ทุกวันนี้คุณพ่อและครอบครัวของข้าพเจ้า หันมาสนใจธรรมะมากขึ้น ข้าพเจ้าจะชักชวนให้ท่านไปปฏิบัติธรรม และคอยให้กำลังใจในการปฏิบัติอยู่เรื่อยๆ ข้าพเจ้าคิดว่าชีวิตนี้ขออยู่เพื่อธรรมเป็นเรื่องหลัก เพราะรู้ซึ้งว่าทุกข์ได้ลดน้อยลง และมีความสุขในการดำเนินชีวิตมากขึ้น และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวประสบการณ์ดีๆแบบนี้มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ